CZ News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบก.สุริยาทีวีดาวเทียม 43 CZ Vision ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัยในประเด็นข่าวต่างๆมาให้รับชมเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวพร้อมๆกันเลยครับ
หมอตี๋นำคณะลงพื้นที่เกาะเสม็ดกระตุ้นแหล่งท่องเที่ยวนำร่องเข้มมาตรการโควิดกระตุ้นสถานประกอบการปฏิบัติตามมาตรการโควิด Free Setting อย่างเคร่งครัดลดการติดและแพร่เชื้อของโควิด -19 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยหลังการลงพื้นที่ขับเคลื่อนนโยบายการเปิดประเทศด้วยมาตรการป้องกันสำหรับองค์กรหรือ COVID Free Setting ด้านการท่องเที่ยวและกิจการที่เกี่ยวข้องณเกาะเสม็ดจังหวัดระยองว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีแนวโน้มดีขึ้นและรัฐบาลได้มีนโยบายเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะธุรกิจด้านการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศกระทรวงสาธารณสุขได้เน้น 4 หลักสำคัญเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้และประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติวิถีใหม่ได้แก่ 1. การฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมได้ตามเป้าหมาย 2. การป้องกันตนเองขั้นสูงสุดตลอดเวลา 3. กิจการกิจกรรมเข้มมาตรการ COVID Free Setting และ 4. การตรวจหาเชื้อเมื่อมีความเสี่ยงด้วย ATK โดยการลงพื้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองในครั้งนี้เนื่องจากเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวที่มีความพร้อมสามารถดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ได้จึงต้องเน้นย้ำให้สถานประกอบการบนเกาะเสม็ดได้รับคำแนะนำจากกรมอนามัยจำนวน 92 แห่งปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัด 3 ด้านได้แก่ 1. COVID Free Environment สิ่งแวดล้อมปลอดภัย 2. COVID Free Personnel พนักงานปลอดภัยและ 3. COVID Free Customer ผู้ใช้บริการปลอดภัยทั้งนี้สถานประกอบการที่ยังไม่ได้ประเมินตามมาตรการ COVID Free Setting สามารถประเมินตนเองได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ stopcovid.anamai.moph.go.th โดยทุกสถานประกอบการที่ผ่านประเมินสามารถพิมพ์ใบรับรองผลเพื่อติดไว้หน้าร้านแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนได้ 1. ใบรับรอง The Stop COVID Plus หรือ TSC Plus ซึ่งสถานประกอบการทุกแห่งในทุกจังหวัดต้องประเมินตนเองตามมาตรการ TSC Plus ใบรับรอง COVID Free Setting เฉพาะจังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว รองรับการเปิดประเทศ หรือจังหวัดที่จะนำเอามาตรการไปปรับใช้ โดยให้สถานประกอบการเลือก COVID Free Setting ซึ่งต้องผ่านการประเมิน TSC Plus ก่อน เพื่อสามารถประเมิน COVID Free Setting ต่อไป และ 3 สติ๊กเกอร์ COVID Free Setting ประเมินโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กำหนด ตามที่มีการแจ้งความประสงค์จากสถานประกอบการสำหรับช่องทางที่ประชาชน เพื่อประเมินสถานประกอบการ สามารถดำเนินการได้ใน 3 ช่องทาง ได้แก่ ช่องทางที่ 1 สแกน QR Code 2. ประเมินผ่านเว็บไซต์ Thai Stop COVID Plus ของกรมอนามัย และช่องทางที่ 3 ประเมินผ่านทาง Facebook แฟนเพจผู้พิทักษ์อนามัยโควิดวอชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวไว้ ทางด้านนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า ที่ผ่านมานั้นกรมอนามัยได้ดำเนินวิธีการในการดำเนินการพัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มไทย Stop COVID Plus เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับผู้ประกอบการประเมินตนเองตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และไทยเซฟไทย เพื่อคัดกรองอาการเสี่ยงของโรคโควิด -19 พร้อมมีข้อแนะนำสำหรับการลดความเสี่ยงแต่ละระดับ โดยข้อมูลณวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 มีสถานประกอบการประเมินตนเองอยู่ในระบบไทย Stop COVID Plus จำนวน 64,415 แห่ง ผ่านการประเมินจำนวน 58,156 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 90.28 ประเมินตนเองตามมาตรการ COVID Free Setting จำนวน 6,883 แห่ง ผ่านการประเมินจำนวน 6,610 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 99.03 และมีการประเมินไทยเซฟไทยจำนวน 7,882,867 ครั้งสำหรับนักท่องเที่ยวขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ของพื้นที่นั้นๆอย่างเคร่งครัดและคุมเข้มตนเองในขั้นสูงสุดด้วยการเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 1 เมตร สวมหน้ากากอนามัยและทับด้วยหน้ากากผ้า ใส่ให้แนบสนิทกับใบหน้า ปิดทั้งจมูกและปากตลอดเวลาหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น ให้หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่สวมใส่อยู่ รวมทั้งใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อ พื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ หากมีความเสี่ยงให้แยกตัวจากผู้อื่น และตรวจหาเชื้อเบื้องต้นด้วย ATK หากตรวจแล้วไม่พบเชื้อให้ตรวจซ้ำหลังจากตรวจครั้งแรก 3-5 วัน หรือเมื่อมีอาการอธิบดีกรมอนามัยได้กล่าวไว้เช่นกัน
เราจะต้องปรับปรุงหรือมีมาตรการยังไงเพิ่มเติมหรือเปล่า
หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมทั้งในส่วนของทีม จังหวัดนะครับท่านผู้ว่าท่านสาธารณสุขจังหวัดได้ ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในพื้นที่เฉพาะจุดเกาะเสม็ดเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นพื้นที่ sandbox ของนักท่องเที่ยว ขณะนี้เราฉีดวัคซีนของประชาชนในเกาะเสม็ดได้ 100% นะครับรวมทั้ง อาจจะ เข็ม 2 แล้วก็มีเข็ม 3 ตามไปแล้วด้วยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมอบนโยบายเข้มตามมาตรการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 หรือสบค เสริมกำลังร่วมดูแลนักท่องเที่ยวรองรับการเปิดประเทศพื้นที่ท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเมืองพัทยาหลังพบกระแสตอบรับจากการจัดอีเวนต์นักท่องเที่ยวไทยเทศเข้าร่วมงานจำนวนมาก เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ที่สำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีพลตำรวจโทสุคุณผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับกำลังพลในสังกัดหลังภาครัฐประกาศให้มีการเปิดประเทศรองรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเน้นความเข้มข้นในการดูแลนักท่องเที่ยวในพื้นที่อย่างเมืองพัทยาเป็นหลักเช่นเมืองพัทยาซึ่งพบว่าปัจจุบันเริ่มมีกระแสตอบรับและเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเข้ามาพักผ่อนจำนวนมากพร้อมกันนี้ได้ทำพิธีส่งมอบหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์และเจลล้างมือให้กับกำลังพลก่อนจะเป็นประธานในการประชุมเพื่อชี้แจงแผนและนโยบายพร้อมรับฟังสภาพปัญหาและข้อเสนอแนะจากตัวแทนภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมนำเสนอเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุดพลตำรวจโทสุคนผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเปิดเผยว่าการเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยมีความต้องการให้กำลังพลในสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งบูรณาการร่วมกันในการป้องกันเหตุและดูแลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติอย่างเข้มข้นทั้งเรื่องของปัญหาอาชญากรรมและมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเมืองพัทยาซึ่งหลังเปิดประเทศพบว่ามีกระแสตอบรับจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวพักผ่อนมากขึ้นเรื่อยๆจากการรับทราบและการรายงานของภาคธุรกิจเอกชนอีกทั้งปัจจุบันในพื้นที่เมืองพัทยายังมีการจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่งานพัทยา Music Festival งานพลุนานาชาติหรืองานกิจกรรมปีใหม่ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเสริมอีกจำนวนมากกรณีนี้ได้ประสานงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาและหน่วยงานฝ่ายปกครองเข้าร่วมบูรณาการรวมทั้งมีการจัดสรรกำลังพลในสังกัดเสริมมากขึ้นเพื่อให้การดูแลป้องกันปราบปรามและตรวจสอบเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพด้วย ภาคภูมิใจ เทศบาลตำบลทับมา รับรางวัลด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม ประจำปี 2564 ของสถาบันพระปกเกล้าหลังนำปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่มาแก้ไขต่อยอดจนสำเร็จ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายประเสริฐ วงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมา นำผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลทับมา รับรางวัลด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม ประจำปี 2564 ของสถาบันพระปกเกล้า ผ่านการประชุมทางไกลระบบซูม โดยมีศาสตราจารย์วุฒิสาร ตันใส เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเป็นประธานมอบ นายประเสริฐ วงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมากล่าวว่า ก่อนหน้านี้เทศบาลตำบลทับมาได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายในการพิจารณารับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี 2564 ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม ซึ่งได้นำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ มาแก้ไขต่อยอดเป็นโครงการพัฒนา โดยการบูรณาการร่วมกันกับเครือข่ายภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม โครงการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรในพื้นที่ ขบวนรถเศษ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการจัดการขยะตั้งแต่ครัวเรือน หรือต้นทางจนถึงปลายทาง ทั้งขยะมูลฝอย ขยะอันตราย และขยะรีไซเคิล มีการนำขยะมาเพิ่มมูลค่า โดยการส่งเสริมกลุ่มอาชีพ มีศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะ บ้าน วัด โรงเรียนด้วย เป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ โดยการก่อสร้างผนังกั้นน้ำ ประตูระบายน้ำ และโรงสูบน้ำ ซึ่งเป็นที่มาของการได้รับรางวัลดังกล่าวในครั้งนี้ ตำรวจหนองขามตามจับโจรล้วงกระเป๋าวัย 61 ปี ก่อเหตุโชกโชน สารภาพก่อเหตุครั้งแรกตั้งแต่ 10 ขวบจนติดเป็นนิสัย เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 ที่บริเวณห้องสืบสวนสภ.หนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พันตำรวจโทเสถียร รัชพงษ์ไทย รองผกก.สืบสวนสภ.หนองขาม พันตำรวจตรีเดช สงวนตระกูล สารวัตรสืบสวนสภ.หนองขาม และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ได้ร่วมกันควบคุมตัว นางอภัยเจริญศิลป์ไพศาล อายุ 61 ปี อยู่บ้านเลขที่ 30/156 หมู่ 3 ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ในข้อกล่าวหา วิ่งราวทรัพย์พร้อมด้วยเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ และภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุนำมาเป็นหลักฐาน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากนางสาวพิชยาดาศรีสว่าง อายุ 36 ปี แม่ค้าขายขนมจีนภายในตลาดศรีภาชนะ ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ว่ามีคนร้ายเข้ามาลักขโมยเงินทอนลูกค้าจำนวน 27,000 บาท บัตร ATM และบัตรประจำตัวประชาชนได้หายไป โดยไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นผู้ใดและถูกลักไปในเวลาใด ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสภ.หนองขาม จึงได้ออกสืบสวนหาข่าวสารบริเวณที่เกิดเหตุ สอบปากคำผู้เสียหายและบุคคลในที่เกิดเหตุ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสภ.หนองขาม ได้ออกสืบสวนจนพบรถยนต์ต้องสงสัยจอดอยู่ที่ห้องพักเลขที่ 53/5 หมู่ 6 ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ลักษณะเป็นร้านขายของชำ จึงได้เข้าตรวจสอบรถคันดังกล่าว ลักษณะภายนอกและแผ่นป้ายทะเบียน ตรงกับคันที่ใช้ก่อเหตุ จนพบกับนางอภัยเจริญศิลป์ไพศาลและนายสมคิดเลิกศิลป์ไพศาลเข้ามาสอบปากคำในขณะเดียวกันก็ได้เชิญผู้เสียหายคือ นางสาวพิชยาดาศรีสว่าง และนายเจริญคิดดี มาที่สภ.หนองขามชี้ยืนยันตัวคนร้ายในคดี ทั้งนี้สภ.หนองขามได้ประสานไปยังพื้นที่ข้างเคียง ว่ามีผู้ก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้หรือไม่ โดยนางอภัยเจริญศิลป์ไพศาลก็ได้รับสารภาพว่าตนเองนั้นเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่สภ.พนมสารคาม เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา และสภ.แหลมฉบังในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาเช่นกัน ด้านนางอภัยเจริญศิลป์ไพศาลให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง โดยตนเองนั้นรู้ตัวดีว่าเป็นคนมีลักษณะชอบลักขโมย ซึ่งครั้งแรกที่ตนเองก่อเหตุเกิดขึ้นเมื่อตนเองอายุ 10 ขวบ ตอนนั้นเห็นเงินญาติได้ลองก่อเหตุลักขโมย ปรากฏว่าไม่มีใครรู้ จึงได้ติดนิสัยลักขโมยตั้งแต่นั้นมา และสำหรับเงินที่ก่อเหตุนั้นก็นำไปใช้จ่ายซื้อของมาใช้ เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานหลอมเม็ดพลาสติกในจังหวัดระยองวอดทั้งโกดัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานรีไซเคิลพลาสติก ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง จนทำให้เกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าจนสามารถมองเห็นได้ในระยะไกล หลังเกิดเหตุร้อยตำรวจเอกสุริยากุลบุญมา พนักงานสอบสวนสภ.นิคมพัฒนา ได้ประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลมะขามคู่ และรถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียง พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลเข้าระงับเหตุ พบจุดเกิดเหตุเป็นโรงงานหลอมเม็ดพลาสติกขนาดใหญ่ชั้นเดียว บนเนื้อที่หลายไร่ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิง สกัดกั้นที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ใช้เวลานับชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ แต่ก็พบว่าโครงสร้างอาคารบางส่วนได้เกิดการทรุดตัว เนื่องจากรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงภายในโรงงานได้ นอกจากนี้ยังทำให้เครื่องจักรถูกเพลิงเผาไหม้จนได้รับความเสียหายทั้งหมด แต่ยังโชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีพนักงานทำงาน เนื่องจากเป็นวันหยุดจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมมลพิษจังหวัดระยอง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้ว1 ครั้งเมื่อประมาณ 3 เดือนก่อน
ช่อง 43 CZ New กลาง HD ช่อง 44 CZ New ใต้ HD ช่อง 45 CZ New อีสาน HD
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่อง 46 CZ New เหนือ HD วันนี้ท่านสามารถรับชมข่าวท้องถิ่น 4 ภาค และรายการดีๆเหล่านี้ ได้ผ่านทางจานส้ม CZ Vision เคเบิลดาวเทียม ระบบ KU Band ของดาวเทียมไทยคม สนใจสมัครเป็นสมาชิก CZ Vision เคเบิลดาวเทียม ได้ที่เคเบิลทีวีใกล้บ้านท่าน หรือโทร 02 245 9999
ทีวีดาวเทียม CZ Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน